สวัสดีฮะ มีใครทำอะไรอยู่บ้าง ระหว่างรอคนเข้ามาเดี๋ยว ลองสักหนึ่งผลงานเพลงดีกว่าไหม สวัสดีทุกคนครับ ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ารักอันยอง เธอบอกว่ารักเธอน่ารักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักเธอพื้นดินและพื้นน้ำรักฉันที่สุดจะบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันและไม่ใช่เพื่อใครย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆฉันมองตาตอนฉันข้างเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมาอยู่ My number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปจะบอกว่ารักเท่าจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยินเธอพูดว่า โดนแซวว่าเพลงนี้เป็นเพลงหากินมา6-7 ปีที่แล้ว เป็นเพลงที่น่าจะเล่นได้ โอเคที่สุดเอามาเปิด อ๋อเลิกสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามา เป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้ มีใครที่ยังต้องออกไปทำงานแล้วก็มีใครที่อยู่บ้านยาวๆบ้างครับ น่าจะ มีหลายๆคนนะที่ต้องอยู่ที่บ้านกันยาวๆเลยก็ มาให้หายคิดถึงแหละไม่มีอะไรหรอก นี่เหรอมีอยู่บ้านยาวด้วยโควิดครับอยู่บ้านยาวมีบางคนก็บอกว่าอยู่บ้านยาวๆนะครับแล้วก็ จริงๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เหงาๆกันนะ เหงาๆกันเลยแหละ อ๋อมีบางคนบอกว่าเพิ่ง อยู่บ้านไม่ใช่แค่วันเสาร์ใช่ไหมหมายถึงว่าแบบ หลังจากมีประกาศนโยบายมาก็เริ่มอยู่บ้านกัน มาก แล้วก็มีคนทำงานด้วย อยู่บ้านยาวเหงาเลย เนี่ยตอนนี้กำลังพยายามฝึกร้องเพลงนี้อยู่ เดี๋ยวจะลองไหม สักหนึ่งเพลง นี่แหละตอนอยู่ว่างๆ พยายามฝึกเพลงนี้ ถ้าจำเนื้อผิดขอโทษด้วยนะครับ ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย และหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีคนข้างกายเวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ ใกล้ กันเก็บชิดจนสัมผัส เธอนั้น รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนติดกับชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ ใกล้ กันเก็บชิดจนสัมผัส เธอนั้น ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ใช่จนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปที่ไหนถึงแดนดินใดที่ไหน ก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้จบแล้วก็ยังไม่จบเพลงสักที แล้วก็มีเพลงหนึ่งไงที่วันนั้นไปช่วยพี่เกตตอนนี้ก็เรียกว่า ด้วยวิกฤตโควิดเราก็เลยต้องพยายามที่จะหาทางช่วยคุณหมอหาของหรือว่าให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์แล้วเราก็ต้องมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะจ๊ะ มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสงรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามชายแต่สุดท้ายดันมาไกลตื่นน้ำพอแล้ว มันยังแกะไม่เสร็จไงมันก็เลยแบบว่าพอแค่นี้ไว้ก่อน ช่วงนี้มีใครทำอะไรบ้างครับ ช่วงนี้จริงๆแล้ว หลักๆผมก็ ช่วยนี่แหละทาง ช่อง3พี่ชุพี่คิง แล้วก็พี่ท็อปพี่ก้อง กับอีกหลายๆท่านเลยที่ช่วยหาของกันผู้ใหญ่หลายๆคน ช่วยหาของกันอยู่เพื่อที่จะส่งไป ให้ทีมคุณหมอ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะต้องแบบรีบใช้ไง มีหลายคน work from home แล้วนะ แล้วก็มีหลายคนบอกว่าอยากให้ร้องเพลง อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย มีใครทำอะไรบ้างครับ มีคนบอกว่าทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์อยู่ แล้วก็บอกว่า ใช่ตอนนี้หมอกควันที่ทางเชียงใหม่ก็แย่มากเลยนะครับ มีการ เรียกว่า ไฟไหม้ป่าแหละ เอาจริงๆแล้ว แล้วก็มีทั้ง ฝุ่นละออง แล้วก็มีหมอกควันค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เห็นแล้ว เดี๋ยวต้องหาทางดูว่ามีอะไรที่ช่วยๆกันได้ สวัสดีชาวต่างประเทศด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราพูดภาษาไทยบอกสวัสดีชาวต่างประเทศนี่เขาจะรู้จักไหม บอกว่าเห็นหน้าเจมส์ก็หายเครียดแล้วบ้า ช่วงนี้ผมก็นี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านครับ ก็นี่แหละ ช่วยๆกัน อ่ะ เฮ้ย จริงๆแล้ววันนี้มีเรื่องคุยด้วยนะ วันนี้เรามีเรื่องคุยด้วยแหละ เรามีเรื่องคุยด้วย เพราะว่า เราจะมา รีวิวครับ หน้าตาอย่างเรานี่แหละมารีวิว ก็อยู่บ้านนานนะครับ ก็อาจจะมีแก้มยุยๆกลับมานิดหน่อยนะ เพราะว่าเราก็ได้มีโอกาสแต่ กินแล้วก็นอน เราชีวิตเราก็จะเป็นแบบว่าเปิดตู้เย็นแล้วก็ นั่งโซฟากินแล้วก็นอน แต่น้ำหนักผมไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ จริงๆมันอาจจะเป็นแบบว่า มันอาจจะเป็นแบบ นิดหน่อยมั้ง แต่ไม่ค่อยน่าขึ้นเท่าไหร่ มีใครน้ำหนักขึ้นเพราะว่าอยู่บ้านบ้าง อาจจะดีนะ เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า แป๊บนึงครับพี่ชูไลฟ์อยู่ <laughs> ไลฟ์อยู่ครับ ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ครับ เดี๋ยวผมโทรหาครับ ขอแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ปฏิวัติ พี่ชูโทรหา รู้สึกว่าจะมี คนโทรมาตามงาน เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ฟังนะครับแต่ว่าคือวันนี้เนี่ย เจมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ <laughs> มัน มีคนโทรมาที่คนโทรมา พี่ชูดาภาครับเมื่อกี้โทรมาอาจจะโทรมาตามงาน โทรมาตามงานพอดีว่าเรา ช่วยๆกันอยู่นิดหน่อยครับผม คือวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงสินค้าจะเป็นพรีเซนเตอร์ครับนั่นก็คือ Q Press ตบมือ ใครอยู่หน้าจอก็ตบมือได้นะครับ ตบมือเร็วตบมือเร็วๆเจมจะบอกว่าช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ออกจากบ้านหรือว่า work from home หรือว่าอยู่แต่บ้านเนี่ยเราก็จะ ไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองโทรมได้นะครับเพราะว่า คือทุกๆวันที่เราเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเราจะดูทีวีดูมือถืออยู่หรือว่าดูผมอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าแสงต่างๆแสง UV ที่มันเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ครีมกันแดด Tone Up นะครับจาก Q Press ที่ ใช้แล้วเนี่ยทำให้ bright ขึ้น1ระดับแล้วก็มีตัว มาสเจลหน้าใสทาก่อนนอนไม่ต้องล้างออกนะครับมีใครใช้บ้างไหนลอง กดอะไรเดียก็พิมพ์คำว่าใช้นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะรอดูว่าใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง เขาบอกว่า speak English please I will trust <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่พูดภาษาอังกฤษไหนมีใครใช้บ้างครับเขาบอกว่าเนี่ยอยู่ในบ้านเราก็ทาตลอดนะน่ารักมากๆครับ เพราะว่ามันคือเราจำเป็นต้องเราใช้แหละใช้จริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ พูดเนี่ยฮะ นี่เป็นไงหลายๆคนบอกว่าใช้กันอยู่นะครับใช้เพราะพี่เจม ใช้เพราะพี่เจมเหรอครับแล้วใช้แล้วดีไหมครับ Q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  to play press ใช้แล้ว หล่อกว่าผมแน่นอนครับเขาบอกว่าใช้ทุกๆวันเนี่ยหน้ากลมใสกิ๊ก หน้าใสในจริงแต่หน้ากลมนี่อาจจะไม่ใช่อันนี้อาจจะเป็นที่การกินอยู่ของเราเราอาจจะแค่วิ่งไปเปิดตู้เย็นแล้วก็ กินแล้วก็นอน ในสถานการณ์การอยู่บ้านแบบนี้ อันตรายมากนะครับ คือเราจะอ้วนแบบไปแบบมากๆไม่ได้เราต้องค่อยๆออกกำลังกายนะมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ผมอยากรู้จริงๆว่าสำหรับคนที่ใช้แล้วเนี่ยที่เขาบอกว่า ครีมกันแดด Tone Up bright ขึ้นหนึ่งระดับเนี่ยจาก Q Press อะ มีใครใช้แล้วแล้วรู้สึกว่ามัน bright ขึ้นจริงๆปะ อยากรู้เหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงเป็นมาสก์เจลหน้าใส คือเนี้ยผมใช้ทั้งสองตัวด้วยตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่ามัน bright ขึ้นจริงๆ แล้วก็อย่าง ไอตัวมาสก์เจลหน้าใสเนี่ย พอใช้แล้วอะตื่นมาดูดีจริง ดูดีเลยอะดูดีแบบ ผิวฉ่ำน้ำมากมากเวอร์ นี่บอกว่าออกกำลังกายอยู่ดีมากครับผม เราจะต้องสวยใสไปด้วยทั้งภายในแล้วก็ภายนอก นี่เขาบอกว่า bright ขึ้นจริง คือจริงๆนะมัน bright ขึ้นจริง แล้วก็ใช้ได้ทุกสีผิวเลย ใช้ดีจริง ใช้ดีจริง แล้วก็ผมจะบอกว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าขายดีมากๆของ Q-Press เลยนะครับ เพราะว่าขายไปแล้วเนี่ยกว่า 1 ล้านชิ้น รู้ไหมเนี่ย คือเขาขายกันไปแล้วประมาณ1ขายกันไปแล้วเป็นล้านชิ้นนะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้หรือว่าใครอยากซื้อใครอยากอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ย work from home เราก็ สั่งจาก Q-Press ออนไลน์ได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในสตอรี่ตอนหลังนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะฮะ เพราะว่าอย่าง 8 Hour Mask กระปุกเนี่ยครับ แล้วก็ Tone Up ที่มีขายใน Q-Press เนี่ย ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 30% อยู่ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีหรือว่าของใกล้จะหมดแล้วเนี่ย อยู่บ้านเนี่ยครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ เขาบอกว่าลด 30% อยู่ เดี๋ยวแปะลิงก์ไปให้นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครแวะเวียนไปซื้อที่ 7-Eleven ก็ได้ครับ เป็นแบบซอง นี่ผมมีของมาให้ดูด้วย ทาดา เป็นแบบซอง แบบซองก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับผม แล้วก็มีแบบเป็นหลอดด้วย นี่ ทาง Q-Press นะครับ ก็จะมีทางการ add ไลน์นะ เดี๋ยวเราจะ ส่งไปให้ คือเมื่อกี้ลองเข้าไปดูแล้วแหละ แล้วก็เป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อย คือก็จะมีแบบว่าเข้าไปแล้วก็เลือกตามจังหวัดตามที่อยู่ต่างๆ แล้วเราก็ add ไลน์ไปเพื่อจะคุย ก็จะมีการจัดส่ง เพราะว่าส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วย แล้วก็ส่งไวชำระสินค้าก่อนเที่ยงเนี่ย สมมติว่าอันวันนี้ไม่ทันละ สมมติว่าถ้าเกิดว่าอย่างเราสั่งตั้งแต่วันนี้ใช่ไหม ก่อนเที่ยงเนี่ย อีกวันนึงอ่ะ ก็จะได้ของทันที แล้วก็มี double point ด้วยทุกออเดอร์ ทุกวันที่ซื้อสินค้านะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสมาชิก แล้วก็ใช้โปรโมชั่นลดวันเกิดและ burn point ได้ ก็คือไปสมัครสมาชิกกันก็จะมีสิทธิพิเศษนู่นนี่นั่น ก็คือ add ไลน์เนี่ย เข้าไปที่ www.qpress.com แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ไป add ไลน์ตามจังหวัดที่เราอยู่นะจ๊ะ บอกอะไรเนี่ยเซเว่นคือหมดเร็วมากครับ ของเขาขายดี มีใครคิดถึงเราและอยากให้เราร้องเพลงอะไรสักหนึ่งเพลงเดี๋ยวเราจะร้องให้ฟังไหนลองพูดชื่อมาสิ ถ้าได้ลิงก์จากพี่เจมส์ไปแล้วส่วนลดไหมลดไป 30% แล้วไง <laughs> เราเนี่ยนะ เรารู้แหละเราเก็บตังค์ไปกินข้าวต่อใช่ไหมเห็นไหมหน้ากลมใส่กิ๊กของเราเนี่ย หนึ่งบทเพลงเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ จริงๆแล้วเนี่ย ใกล้เลยเหรอ มีเพลงนี้น่าสนใจนะ มีคนขอ request เข้ามานะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ วงดนตรีที่ไม่ค่อยได้มีคุณภาพสักเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ว่า เราจะพยายามขอลองกันนะ คือต้องบอกว่าผมไม่สามารถร้องเพลงละครตัวเองได้ครับเนื่องจากว่า <laughs> จำไม่ได้โทษทีครับ คือช่วงนั้นมันร้องบ่อยแต่ว่าแบบช่วงนี้มันไม่ค่อยได้ร้องไงมันไม่แบบกลัวพลาดอะไรเงี้ย ขอลองกันนะหนึ่งคำถ้าเกิดไม่ได้ไปเลย แอบดีแอบดีสูงมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะอะไรเขียน แบบมีบอกว่ามีแอบดีวานเกยตื้นเพลงละครไม่ได้จริงๆครับยอดเยี่ยมเลยไม่เป็นไรครับผม เป็นเพราะเรา เป็นเพราะเรามากกว่า เป็นเพราะใจ เป็นเพราะใจเราอ่อนพอเลิกไม่ได้ครับ <laughs> นี่บอกมีลงใจด้วย เฮ้ย ลงใจนี่คือพยายามมาสักพักนะแต่มันไม่เคยสำเร็จเลยอะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วไม่ได้นี่คือปิดไลฟ์เลย เอากันง่ายๆอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดขึ้นมาไม่ได้ก็ปิดไลฟ์เลย มันร้องมันร้องไงนะลงใจปลอบใจตัวเอง ฉันรักใครกันย้อนไปไม่ทันอะไร แต่น้ำก็ เนี่ยเห็น อ่ะไม่ได้ละไม่จบสักเพลงเอาจริงๆ ปิดไลฟ์เลยดีกว่าไหม <laughs> อายเขาอะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกด save live ไปให้นะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะ <laughs> เจนนุ่นโบ ต้องเต้นแล้วแหละเพลงเนี้ย เอ้ยเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ขอเพลงนี้ตั้งแต่ต้นยันประมาณ จบฮุกแล้วพอแล้วเดี๋ยว เราก็ จะ save live ไว้ให้ทุกคนดู หรืออาจจะร้องจนจบก็ได้นะไม่แน่ใจลองก่อน <coughs> ขออนุญาตดูคอนิดนึงนะครับ สายตายแล้วอะ ต้องซื้อสายใหม่ เพี้ยนด้วย ริมสำราญ มีสาวงามดังวิมานลอยน้ำแสงไฟเสียงเพลงและวายฉันดี มีพร้อมทุกอย่างเกิดมาโชคดี ชีวิตคนรวยเศรษฐีบนเรือสำราญ กัปตันแจ้งมา จอดเรือลันลา จอดบนหาดสวรรค์สวยงามแสงไฟวายเป็นสีขาวไม่คิดมาก่อน เหตุการณ์ลุกลาม ฉันเคยมาในฝันพอดีเธอเดินมาบอกรักทันทีแต่แล้ววิมานก็หายเลือนไป แดดส่องมายามเช้าฉันได้ตื่นจากฝัน ชีวิตจริงของจริงมันต่างกันเป็นแค่เพียงความฝันไม่นานก็ผ่านไป ตื่นจากฝัน พอและอายเขาอะ รอบหน้าฉันสัญญา ฉันจะจดเพลงมาดีๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีใคร อยากได้ยินเพลงไหนก็จดไว้เดี๋ยวเราส่งมาใน Twitter นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปจดแล้วก็เรียง list มาให้โอเคนะบ๊ายบายนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนอยู่กันแบบ ปลอดภัยนะครับอยากให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่ดีนะแล้วก็มีกำลังใจที่ดีกับทุกๆคนนะครับสู้ๆนะจ๊ะบ๊ายบาย